เรื่องนี้เป็นเรื่องของไอ้ตุ๋ย ไอ้ตุ๋ยนี่มันเป็นลูกชายคนเดียว พ่อแม่ของมันมีอาชีพค้าขาย พวกเขาก็รวยพอสมควรแล้วครับ ทำมาหากินด้วยการค้าขายสุจริตนี่แหละ แล้วก็มีลูกชายคนเดียวก็คือไอ้ตุ๋ยนี่แหละ ก็มีทรัพย์สินมรดกมากมายจากการอาชีพค้าขาย แต่อยู่ๆมาพ่อมันก็เกิดตายขึ้นมา ก็ทำประกันอะไรไว้ต่างๆอยู่ แล้วทรัพย์สินต่างๆผลประโยชน์ต่างๆก็มาตกอยู่ที่ตัวไอ้ตุ๋ยกับแม่ของมันนี่แหละ มันก็อยู่กับแม่ของมัน หลังจากที่พ่อมันตายที่บ้านหลังนี้ แต่ว่านิสัยของมันนะมันไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะครับ มันเกิดมามีพ่อมีแม่หาเลี้ยงนะ ก็ไม่ค่อยจะลำบากลำบนเท่าไหร่นิสัยมันก็เลยติดอยู่กับความยังไงล่ะ เป็นคนไม่เอาไหนอะ เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ ก็หัวดีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยจะ เรียนก็เรียนไม่จบอะไรประมาณนี้ติดยา ประมาณนี้ มันก็อยู่กับแม่กับแม่ของมันเนี่ยหลังจากพ่อมันตายที่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยหลังนี้แหละ มันก็จำได้ว่ามันก็มีเมียหลายคนอยู่ เพราะแม่ของมันนั่นแหละก็ไปขอสาวขอผู้หญิงให้มัน มาหลายคนอยู่หลายคนแต่ว่าอยู่ไม่ได้นานนะ ผัดหน้าผัดตากันอยู่เรื่อยๆด้วยความไม่ดีของลูกชายด้วยความไม่ดีของไอ้ตุ๋ย ชอบตบชอบตีเมามาแล้วก็หาเรื่องตบตี เมียตัวเอง ก็มีผู้ใหญ่มาอยู่หลายคนแต่ว่าอยู่ไม่ได้ ชาวบ้านก็เห็นนิสัยเห็นพฤติกรรมของมันอยู่ตลอดเวลาเลย หลังจากที่ไม่มีใครมาอยู่กับมันมันก็อยู่กับแม่ของมันนี่แหละ อยู่กับแม่ของมันก็โต้เถียงกันอยู่ตลอดเวลาครับ ทะเลาะเบาะแว้งบางทีก็ถึงกับ ตีแม่ตัวเองอะ คือเป็นคนไม่ดีเนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งเถียงกันเป็นประจำกับแม่นะ เป็นคน ไม่ได้เรื่องสักอย่าง ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยจนชาวบ้านเขาชินตา คือแต่ละวันนี้เถียงกันทะเลาะกันกับแม่นะ แม่ก็มันก็พยายามเตือนมันอยู่ดีๆอยู่แล้วก็พยายามหา เมียหาผู้หญิงมาให้มันนะให้มันเป็นฝั่งเป็นฝาแต่ว่ามันก็ เป็นคนไม่ดีทำตัวไม่ดีนะไม่มีใครมาอยู่กับมันได้ ผู้หญิงก็ไม่รู้กี่คนผัดมือกันมาอยู่ผัดหน้ากันมาอยู่ เงินก็เริ่มจะร่อยหรอลงจากทรัพย์สินที่มีอยู่ จาก มรดกที่พ่อ มันทิ้งไว้เนี่ย เรื่องหางานหาการทำหาเงินมาเพิ่มเนี่ยมันก็ไม่สนใจไม่อะไรหรอกทำงานอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น เคยสบายมาแต่เด็ก <coughs> เงินทองมันก็เริ่มจะร่อยหรอลงไป มันก็ ชาวบ้านก็เห็นพฤติกรรมของมันอยู่อย่างนี้เป็นประจำอยู่ระยะเวลาหนึ่งที่มีช่วงเวลาหนึ่งช่วงหลังๆมาเนี่ย ชาวบ้านก็เริ่มเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวมัน คือมันเป็นยังไงครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ย มันเริ่มจะทำดีกับแม่ของมันนะความจริงแม่ของมันก็มียังไง ก็ทำประกันทำอะไรไปเหมือนกันนะ ทรัพย์สินต่างๆเวลาตายไปก็จะตกตกอยู่กับไอ้ตุ้ยนี่แหละ เป็นยังไง ชาวบ้านเริ่มเห็นพฤติกรรมของมัน คือมันเปลี่ยนไปนะครับ แต่เก่ามันก็เป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเป็นคนไม่ค่อยจะ คือเถียงเหตุได้ยินเสียงกันกับแม่อยู่บ่อยๆนะ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยชาวบ้านเริ่มเห็นว่า มันชอบมันรู้สึกว่าจะเอาใจแม่มันยังไงไม่รู้อะ ไม่ค่อยโต้เถียงไม่ค่อยได้ยินเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันเท่าไหร่นะ เป็นอย่างนั้น ผิดปกติมากจากที่เคยเป็นนะ ทีนี้พออยู่ๆมาวันหนึ่ง แม่ของมันเกิดตายกระทันหันครับ ตายแบบ กระทันหันนะ ทั้งที่แม่ของมันก็เป็นคนยังไงล่ะ ไม่มีโรคมีอะไรประจำตัวนะแล้วก็อยู่ในวัยที่ยังไงล่ะ ไม่มีสัญญาณไม่มี อะไรบอกว่าจะตายล่วงหน้านะไม่ใช่ว่าจะเป็นโรคร้ายเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นอะไรไม่เลย เป็นคนแข็งแรงปกติดีอยู่นี่แหละ แต่ว่าไม่รู้เป็นยังไง แม่มันเกิดตายกระทันหัน พอแม่มันตาย ทรัพย์สินต่างๆเงินประกันอะไรต่างๆนะ ก็มาอยู่ที่ตัวของนี่แหละของไอ้ตุ้ยนี่แหละ ก็พอสมควรอยู่นะครับก็ประมาณเกือบจะเท่า ที่พ่อมันตายเลย หลังจากแม่มันตาย ชาวบ้านก็เริ่มเห็นพฤติกรรมของมันครับ มันจะออกรถใหม่ทันทีเลยครับ ที่อยู่บ้านหลังเนี่ยแหละหลังกับแม่มันนะ พอออกรถใหม่เห็น ก็เห็นพฤติกรรมการใช้เงินของมันก็เหมือนกัน มันเริ่มจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเริ่มจะมีผู้หญิงมีอะไรมานอนผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่ จะเป็นผู้หญิงไงล่ะ เป็นผู้หญิงอยู่ตาม บาร์ตามนวดตามอะไรนะไม่ใช่ผู้หญิงดีๆเท่าไหร่หรอก เริ่มจะผัดหน้าผัดตากันมานอนที่บ้านของมันเนี่ย ชาวบ้านก็เห็นอยู่เรื่อยๆแล้วครับ เปลี่ยนหน้าอยู่บ่อยๆนะ พออยู่ไป สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็ว่า อยู่ในระยะเวลาหนึ่งชาวบ้านเริ่มเห็นสิ่งปกติเกิดขึ้นกับมันอีกแล้ว คือมันไม่ค่อยมานอนบ้านคนเดียวนะครับ ถ้าไม่มีคนมานอนเป็นเพื่อนมีญาติมีเพื่อนหรือว่ามีผู้หญิงมานอนเนี่ย แต่ว่าไม่กล้ามานอนคนเดียวครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทั้งที่บ้านก็หลังใหญ่พอสมควรอยู่แต่ว่ามัน ไม่เห็นมันมานอนคนเดียวเนี่ย มันก็อ้างอย่างนั้นอย่างนี้ไปครับ อ้างบอกว่า ร้อนบ้างยังไงวะบ้านไม่ค่อยสะอาด บ้านไม่ค่อย นั่นบ้าน มีเสียงดังมีอะไรมันพูดไปทีแรกนะ มันหาเหตุผล108บอกชาวบ้านบอกคนอื่นว่ามันไม่อยากว่าจะมานอนบ้านคนเดียว มันพูดไปแหละครับ มันก็พูดผัดไป เวลามานอนบ้านทีไรก็ต้องมีคนอื่นมานอนเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นอย่างนั้น ทีนี้พอหนักหนักเข้า ชาวบ้านกลับเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวของมันก็คือว่ามันเหมือนคนบ้าไปทุกวันนะครับ เวลามัน มานอนบ้านทีไรอ่ะ มันจะอ้างว่ามีแม่ของมันอยู่ที่บ้านหลังนี้ มีแม่ของมันกำลังกวาดบ้านกำลัง ทำความสะอาดกำลังซักผ้ากำลังทำกับข้าวอยู่ที่นั้นมันจะพูดไปอย่างนี้ เวลานอนอยู่ก็จะมีแม่มาเฝ้า ที่ ขอบเตียง เวลาจากห้องน้ำก็เห็นแม่ ยืนอยู่ที่ข้างห้องน้ำ เวลา มองออกไป ที่หน้าบ้านก็จะเห็นแม่อยู่ที่หน้าประตูบ้านเนี่ยมันพูดไปอย่างนี้มันเหมือนคนบ้าไปทุกวันนะครับ เวลา ชาวบ้านมาพูดมาคุยกับมันนะ หลังจากนั้น ก็เวลาก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วแหละ ชาวบ้านกลับไม่เห็นตัวของไอ้ตุ๋ยครับไม่รู้มันไปอยู่ไหน ไม่รู้ว่ามันเป็นตายร้ายดีไปหาอยู่หากินอยู่ที่ไหน คือไม่เห็นมันเลยมันหายไปเหมือนคน ไม่มีใครเห็นตัวของมันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันไปทำมาหาอยู่หากินอยู่ไหน แต่ว่าบ้านหลังของมัน บ้านหลังนี้ของมันนะ ก็ยังเป็นบ้านร้างบ้านว่างเปล่าไม่มีใครมาอยู่ และชาวบ้านก็ยังไม่รู้สาเหตุถึงการตายที่แท้จริงของแม่ของมัน ก็ไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรแม่ของมัน ทั้งที่แม่ของมันก็ยังดีๆอยู่ยังไม่มีโรคประจำตัว พอที่จะ เสียชีวิตเนี่ย